นี้มาพบกัน ช่อง dang samwaตีแสกหน้าการเมืองไทยครับ ตีทุกประเด็นนะครับจัดหนักจัดเต็มนะครับนะช่อง dang samwaตีแสกหน้าขอบคุณ FC ทั่วไทยทั่วโลกนะครับที่ กรุณากดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังแรงใจให้กับ ทางช่อง dang samwa นะครับถือว่าเป็นช่องที่2ครับ ช่องแรกก็ dang samwa สู้ๆเพื่อประชาธิปไตยช่องที่2ก็ dang samwaตีแสกหน้าครับ วันนี้นะครับนะก็มีประเด็นดราม่าหลายเรื่องครับ โดยเฉพาะพูนศิลป์ภาคกลางนะครับ นะ เล่นการเมืองนะครับหิวแสงอะไรหรือเปล่าครับเพื่อเอื้อประโยชน์ การเมืองให้นะครับฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหรือไม่ครับ นะพี่น้องต้องเข้าใจนะครับว่า โดยเฉพาะ พูนศิลป์ภาคกลางเนี่ย บอกว่ามีผู้ใหญ่โทรไปให้หยุดยิงครับวันที่ 21 กรกฎาคม นะกำลังจะ ยึดพื้นที่ ปราสาทตาควายครับ คืนมาแต่มีผู้ใหญ่ ไปสั่งนะครับก็ทำให้สื่อมวลชนทำให้พวก นะครับฝ่ายม็อบอนุสาวรีย์ม็อบคางคกนะครับ ก็มา ใส่ร้ายกล่าวหาว่ารัฐบาลของ ท่าน อุ๊งอิ๊งนะครับ ขายชาตินะครับเป็นไส้ศึก นะครับนะไม่ต้องการที่ เพื่อนะครับประโยชน์ของสองตระกูลครับไม่ได้ทำเพื่อชาติ เนี่ยครับเป็นการใส่ร้ายกล่าวหานะครับ แต่พลโทพูนศิลป์ภาคกลางนะครับ นะถ้าแน่จริงทำไมไม่เปิดเผยเลยครับ นะทำไมไม่เปิดเผยเลย แล้วคุณปูดเรื่องนี้มาต้องการอะไรครับ นะ โดยเฉพาะ นะครับ คนไทยต้องจะเข้าใจผิดนะครับว่า เป็น นะครับอุ๊งอิ๊งหรือว่าเป็นทักษิณหรือว่าเป็นภูมิธรรมนะครับ นะคุณเปิดเผยมาเลยครับ ลูกผู้ชายชาติทหารครับอย่าอ้ำอึ้งครับ อย่าตีกินอย่านะครับอย่าสร้าง นะครับปัญหาครับ นะ ถ้าคุณแน่จริงคุณก็นะครับ เปิดเผยมาเลยครับ นะถ้าอย่างนั้นก็หน้าตัวเมียครับไม่ใช่ของจริงครับ นะไม่ใช่ของจริงเพราะว่า คุณต้อง กล้าเปิดเผยครับ นะเหมือนกับเกาหลีใต้เห็นไหมเขาเปิดเผยเลยครับรายชื่อของ พรรคนักการเมืองไทยที่ไปมีเอี่ยวครับ7 คนครับเขายังเปิดเผยเลยครับ นะ คุณต้องเป็นลูกผู้ชายครับอย่าใส่ผ้าถุงครับ นะเปิดเผยมาเลยถ้าแน่จริงครับ นะเพราะว่า อย่าลืมนะครับว่า กองทัพเนี่ย ต้องเข้าใจนะครับ กองทัพเนี่ยมีหน้าที่รักษาอธิปไตยครับ นะ รัฐบาลก็บริหารประเทศครับ รัฐบาลเนี่ย นะครับ นะ ไม่มีอำนาจนะครับในการที่จะไปสั่ง แม่ทัพนายกรทำนู่นทำนี่ได้ นะไม่มีครับ นอกจากจอมทัพไทยครับ พระเจ้าแผ่นดินครับคือจอมทัพไทยครับ นะที่จะสั่งได้ครับ นะแต่คุณเนี่ยพยายามที่จะนะครับ ตีกินนะครับ นะเพื่อดิสเครดิตคนอื่นโดยที่นะครับ โดยที่คุณไม่มีความรับผิดชอบอะไร นะใครจะไปสั่งได้ นายกยังย้ายไม่ได้เลยครับ นะ นายพลนี่นายกยังไม่มีอำนาจที่ไปแต่งตั้งโยกย้ายได้ครับผบ.ทบ.แม่ทัพนายกองเนี่ย คุณต้องพูดความจริงครับ นะคุณอย่าดราม่าหรือว่าเล่นการเมืองมากเกินไปครับ อย่าลืมนะครับมีภาพคุณรวมอยู่กับ พรรคอนุสาวรีย์นะครับ นะมีภาพที่คุณไปโผล่ที่ม็อบอนุสาวรีย์ครับ ที่ขับไล่รัฐบาลอุ๊งอิ๊งรัฐบาล ทักษิณนะครับ นะคุณต้องชัดเจนนะครับ นะถ้าคุณไม่กล้าเปิดเผย นะครับ คุณก็เรื่องนี้คุณก็หยุดครับ นะคุณก็ต้องหยุด แต่ถ้าคุณต้องการ หิวแสงนะครับ ทำเพื่อนะครับ หิวแสงคุณก็พูดต่อไปครับ แต่นะครับประชาชนเนี่ย เขาจะมองคุณยังไงครับ หน้าตัวเมียครับนะไม่มีอย่างอื่นครับ นะ ถ้าไม่มีอุ๊งอิ๊งเนี่ยครับ คุณจะได้เป็นฮีโร่อย่างนี้แหละครับถามหน่อย นะคุณจะได้เป็นฮีโร่ไม่มีรัฐบาลอุ๊งอิ๊งไม่มีภูมิธรรมเนี่ยคุณจะได้เป็นฮีโร่ไหม คุณจะได้รบไหมล่ะครับ นะเพราะว่ารัฐบาล10 ปีที่แล้วครับ ไม่มีทหารเลยครับรัฐบาล10 ปีที่แล้วครับ ทำไมล่ะครับ ไม่รู้เลยเหรอครับว่าเขมรเขาลุกลานมาขนาดแค่ไหนครับ นะนี่แหละครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับนะ ก็เรื่องนะครับ กับระเบิดครับ นะกับระเบิดที่อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับอีกแล้วครับท่านครับ สันดานเขมรเนี่ยครับมันบอกก็บอกแล้วครับว่ามันไม่เชื่องครับนะไม่เชื่องครับ ผมอยากให้พี่น้องนะครับฟังคลิปนี้ครับ นะอยากให้พี่น้องฟังคลิปนี้ดู ว่ามันคืออะไรครับ นะชาวบ้านเขาทนไม่ได้ครับ เขาอดรนทนไม่ไหวครับ นะกับพฤติกรรมของ นะครับ นะ กับพฤติกรรมของ นะครับนะ
กัมพูชานะ
ผมอยากให้ท่านฟังดูครับว่า
ผมเป็นนักสู้ ให้ผมถามท่านผู้บัญชาการทหารบก กับนายกอนุทินชาญวีรกูล แล้วก็รัฐมนตรีช่วยการผู้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านแม่ทัพภาคที่สอง ท่านจะให้คนของเราขาด้วนแขนด้วน บาดเจ็บอย่างนี้ไปอีกคน ท่านไปทำทำไมสัญญากับไอ้เหี้ยไอ้คนพวกนี้ ทำไมท่านไม่เอาปืนถล่มไปเลยเอาปืนใหญ่ถล่มไปเลยฐานไหนที่ใกล้ที่สุดอ่ะไอ้ฐานนั้นมันคนขึ้นมาวาง ไม่ใช่ฐานที่จันทบุรีมันขึ้นไปวางจัดการในคนที่บ้านมันที่มันหายใจต้นคอเราอยู่เนี่ย ถ้าผมกล้ารับรองเลยว่าถ้าฐานไหนจะมาโดนตึ้มตึ้มไปและไอ้พวก ไอ้ทำไอ้พวกเลยคุณไม่ต้องไปแคร์หรอก มันไม่ได้มาหาเลี้ยงพวกเราหรอก คุณต้องแคร์คนของเราในบ้านของเรา ผมจะดูว่าคุณจะแก้แค้นในพวกนี้ได้ยังไงไอ้อนุทิน ไอ้รัฐมนตรีหมา เอาแค่นี้พอ
ชัดเจนไหมครับ FC ครับชัดเจนไหม ชาวบ้านก็ทนไม่ได้ไง แล้วไอ้คลัมมันจะรับผิดชอบยังไงล่ะครับ แล้วก็อันวาจะรับผิดชอบยังไงครับ ที่ไป เป็นพยานครับที่คุณสนับสนุนให้มีการ ทำสัญญานะครับนะสันติภาพ คุณจะรับผิดชอบยังไงครับกับพี่น้องทหารแขนขาดขาขาดนะครับกับระเบิดเป็นกับใหม่ครับ นะแล้วก็มีการยิงนะครับปืนเล็กครับ นะรบกวนครับ สมาธิของทหารไทยครับ แต่เราก็ไม่ตอบโต้ครับ นะยิงปืนเล็กนะครับ ปั่นป่วนนะครับยั่วยุนะครับทุกวิถีทางในการที่จะนะครับ ให้เกิด อย่างที่บอกเลยครับว่ามันคบไม่ได้ ทำไมอนุทินถึงทำไมถึงต้องไปนะครับต้องไปยอมเขา คุณไปเซ็นสันติภาพอย่าลืมนะครับ นะ เป็นการผูกมัดแล้วครับ ว่าคุณเนี่ย นะ ยอมครับยอมแพ้เขาแล้วครับ นะแต่คนไทยเขาไม่ยอมแพ้นะครับตามในเจนเหมือนกับคลิปที่พูดนะครับ นะคุณจะอยู่ทนหน้าด้านอยู่ทำไมพี่น้องทหารขาขาดชาวบ้านหวาดผวาครับ นะชาวบ้านไม่มีอันกินอันนอนนะครับ เขาจะย้ายไปที่ไหนแหละครับเขาเป็นคนไทยครับ แต่หน้าที่ของพวกคุณทำยังไงถึงจะให้คนไทยมีความปลอดภัยครับ คนไทยทำมาหากินอยู่อย่างมีความสุขได้ครับหน้าที่ของพวกคุณแต่คุณไม่ทำครับ ขนาดทหารยังแขนขาดเจ้าชาวบ้านนะครับจะทำยังไงที่เขาเป็นแนวกันชนให้ กับกองทัพไทยครับกับทหารไทยคุณจะช่วยเขายังไงครับ นะนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ นะมีนะครับมีนาย ทหารชั้นประทวนนะครับจ่านะครับ โดนกับระเบิดขาขาดครับ บาดเจ็บสาหัสด้วยนะครับต้องไปส่งนู่นครับโรงพยาบาลสัมประสิทธิประสงค์นะครับจังหวัดอุบลราชธานีครับ นะเห็นหรือยังครับ แล้วก็มีลูกน้องนะพลทหารครับ นะพลทหารนี่รู้สึกว่าหูอื้อครับ นะหูอื้อ เห็นหรือยังครับ เห็นหรือยังใครจะรับผิดชอบครับ ผมก็อยากจะถามนะไอ้ธนพรครับ นะที่มึงเคยเห่านะ ไอ้ชาติหมาตัวนี้ไอ้ธนพรไอ้จ๊ะจ๊ะนะครับ ที่มึงเคยเห่าบอกว่านะครับภูมิธรรมต้องไปตัดขา ถึงจะเข้าใจรู้สึก ความรู้สึกของทหารครับ นะตอนนี้มึงให้ใครตัดขาครับ มึงกล้าบอกพ่อมึงตัดขาไหมครับไอ้ธนพรไอ้ลูกหาบไอ้ขี้ข้าไอ้อีแอบ มึงนี่ นะครับ อีแอบนักวิชาการครับ นะขี้ข้าส้มเน่าครับ ลูกหาบส้มเน่าที่ลูกหาบของพวก นะครับอนุรักษ์นิยมโบราณครับพวกมึงครับ ไอ้นี่คือทาสที่ปล่อยไม่ยอมหนีครับ ไอ้ธนพรครับ นะศรียากุลเนี่ยไอ้เหี้ยตัวนี้ครับ นะต้องไปตัดขาครับ ภูมิธรรมครับ ไม่เชื่อใจครับสองตระกูลนี้มันทำเพื่อประโยชน์ตัวเองครับ แล้วแต่มันจะนะครับแล้วแต่มันจะพูดแล้วแต่มันจะใส่ร้ายครับ สองตระกูลนี่ทำผลประโยชน์ร่วมกันครับนะขัดแย้งผลประโยชน์กัน นะครับสมยอมด้วยผลประโยชน์ส่วนตัวประชาชนไม่ได้อะไรเลยครับประชาชนต้องมาบาดเจ็บขาขาดประชาชนต้องมาทุกข์ทรมานทหารตายครับนะชาวบ้านนะครับเดือดร้อนนะครับ นะมึงไม่เคยพูดนะไอ้ธนพรไอ้ควาย ได้มาตั้ง11จุดครับมึงไม่เคยพูดเลยไม่เห็นความงามความดีครับ ของ นายกอุ๊งอิ๊งครับที่เขาเสียสละในการ นะครับทำให้ประชาชนด่าทำให้ยอมถูกด่าเพื่อที่จะเอาสมบัติชาติคืนมาครับ แต่มึงก็นะครับ นะมึงก็ได้ฆ่าเขาและเป็นไงล่ะครับ ทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวสื่อหมาครับมันพูดทั้งนั้นแหละครับ ทำผลประโยชน์ส่วนตัวโดยเฉพาะไอ้ครับ นะ เอาชาติเนี่ยเป็นผลประโยชน์ส่วนตัวทำเพื่อผลประโยชน์ไอ้เป็นไงครับ แล้วเป็นไงครับให้ใครไปตัดขาครับตอนนี้ครับมึงเอาเนี่ยชี้ดูสิครับ นายธนพร มึงจะให้ใครไปตัดขาครับ จะได้เห็นอกเห็นใจทหารครับ นะเป็นไง ไอ้พวกที่ออกมาไอ้เสแมวแพรดอนไอ้เสรีครับอ่อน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  อ่อนครับไม่กล้ารบแล้วเป็นไงครับมึงรบไหม นะครับมึงไม่พวกมึงยังไม่รบยังไม่พอนะครับ นะยังยกที่ให้เขาอีกยังไปบอกว่าที่ตรงนั้น เป็นของเขมรนะชาวบ้านต้องออกมาครับให้เขาไป นะพ่อมึงเนี่ยครับไอ้เสรีมึงรู้ไหม นะครับคนที่เคยออกมาเห่าหอนเนี่ย กูอยากจะเห็นหน้าน้ำหน้าพวกมึงครับออกมามึงจะว่ายังไงครับ กับระเบิดเนี่ยครับเพราะว่ามันสันดานเดิมๆครับ ในการที่จะเล่นงานครับ นะเห็นหรือยังไอ้คำว่าไงครับคำเป็นพ่อเมื่อพ่อมึงเหรอครับ มึงต้องไปยอมต้องไปยกแร่แลเฮิร์ตแย่หายากให้มันเพื่อแลกเปลี่ยนนะครับให้เขามาเป็นตัวกลางสร้างสันติภาพนะครับเพื่อประโยชน์ส่วนตัวของพวกมึงหรือไม่นะครับ นะเห็นหรือยังต้องเปิดด่าน นะครับเป็นไงล่ะครับนะ ต้องนะครับถ้าไม่ทำอย่างที่นะครับ นะพ่อมึงฮุนเซนนะครับมึงเป็นขี้ข้า ทาสรับใช้ฮุนเซนครับเป็นไงครับ เกาหลีเหนือเขาตบหน้าฮุนเซนไปแล้วครับ นะเป็นไงฮุนเซนมึงเปิดเผยอะไรครับ <laughs> ไอ้รังสีมันโลมอย่างนี้เขาตบหน้ามึงหมด นะมึงมาเล่นแต่ธรรมนัสแต่ดูแล้วรายชื่อไม่มีครับไม่มีธรรมนัส7รายชื่อครับนักการเมืองที่เขาเปิดเผยมาแล้ว นะเห็นหรือยังนะมีแต่แฉมีแต่เขาแฉอะไรล่ะครับ นะมึงก็ยอมเป็นทาสเป็นขี้ข้าเขากลัวแฉครับเพราะมึงชั่วอยู่แล้วไงครับ แต่ตอนนี้เขานะครับข้ามห่วงไปแล้วอนุทินโดนเต็มๆครับ อนุทินชัยชนกเนวินครับ ศักดิ์สยามครับ <laughs> รังสิมันโรมเป็นไง มึงมัวแต่ลำวงครับ นะเกาหลีใต้เขาตบหน้ามึงหงายแล้วครับ นะมีแต่โอ้ยธรรมนัสต้องปลดธรรมนัสต้องดังนู้นดังนี้ครับ นะแต่พ่อมึงไม่ปลดครับ ธรรมนัสนะครับ นะมึงไปใส่ร้ายธรรมนัส นะใส่ร้ายธรรมนัสจะเกี่ยวข้องยังไงแค่ไหนเราไม่รู้นะครับแต่ทำไมไปเน้นธรรมนัสนะครับ นะแต่ทำไมข้อมูลไปโผล่ที่นู่นครับเกาหลีใต้ครับเขาจัดหนักมาแล้วครับ นะ3 คนครับ นะ 3-4 คนมีอนุทินด้วยนะครับ รายชื่อที่เขา นะครับเปิดเผยมาครับแต่คนไทยไม่กล้าเปิดเผยครับเปิดเผยก็ เพราะว่ารัฐบาลโจรไงครับมันก็อยู่ในนั้นหมดครับรัฐบาลโจร โจรปล้นชาติครับเป็นสมุนของ นะครับไอ้3 ปอครับที่มันโอ้โห นะครับที่มันเข้ามาอยู่ครับอยู่ไม่นานครับอยู่10 ปีครับอยู่ไม่นานครับ นะหาแดกกับเทาๆไงครับหาแดกกับเทาๆสร้างภาระสร้างปัญหาสร้างความเสื่อมถอยของประเทศชาติครับ แล้วก็ออกกฎหมายเพื่อมาปกป้องตัวเองครับหมาซีแม่มึงนะมึงเนี่ยออกกฎหมายมาปกป้องตัวเองนะไอ้3 ปอเนี่ยครับ มาตราท้าย279ครับ บรรดาการใด ๆ ที่กูทำเหี้ยทำเลวกูโกงกู นะครับ กูคอร์รัปชันนะครับ ซื้อสนาม ซื้อเรือดำน้ำไม่มีเครื่องครับ ซื้อนะครับสร้างตึกสนงถล่มอย่างนี้ครับ นะกูไม่ต้องรับผิดชอบ เหมืองทองครับ นะสั่งปิดเหมืองทองครับ ก็ไม่ต้องรับผิดชอบ ไปตั้งบ่อนที่นะครับ ประเทศเพื่อนบ้าน นะที่ซ่องสายรวดที่ซ่องสายตะกู กูไม่ต้องรับผิดชอบอะไรครับ เพราะว่ารัฐธรรมนูญฉบับนี้มันไม่ใช่รัฐธรรมนูญครับ มันเป็นพินัยกรรมนะครับ ที่มึงเขียนมาเพื่อปกป้องตัวเองครับ ประเทศชาติได้อะไรครับ เอาสวนะครับ สวก็คือสมุนโจรไงครับนะคือสมุนโจรนะที่มันแต่งตั้งครับ เพื่อเอามาคุมสสเอามาคุมนักการเมือง นะครับ มากระทืบนักการเมืองคนไหนครับ เห็นไหมมันกระทืบอุ้งอิงนะ ถ้าพ่อมันยื่นเมื่อไหร่ครับ นะลูกมันคือไอ้เก้าตัวครับ มันต้องทำเหมือนพ่อแม่มัน เพราะว่าสวเป็นพ่อแม่ของมันครับ ออกแบบมา 20 ปียุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีครับ เพื่อให้มันคดีมันหมดอายุความครับ นะ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ครับพินัยกรรมตัวนี้มันแก้ไม่ได้หรอกครับ แก้ไม่ได้ เพราะว่าถ้าแก้ก็เท่ากับเอาคุกให้มันไงครับ นะที่สิ่งที่มันทำมานะครับ ล้มล้างการปกครองฉีกรัฐธรรมนูญมันโดนหมดนะที่มันไม่ให้แก้ที่มันกลัวทักษิณเพราะอะไร เพราะว่าทักษิณเลือกทีไรก็ชนะครับ เลือกทีไรก็ประชาชนยังไว้วางใจยังให้กำลังใจครับนะมันถึงทำลายครับ คนไหนที่เด่นคนไหนที่ดีมันทำลายหมดแหละครับ คนพวกนี้เพราะว่ามันรู้ไงครับ มันรู้ว่าถ้าคนพวกนี้อยู่ พรรคมันก็โตขึ้นโตขึ้นนะครับ เหมือนกับปี 44 ของพันตำรวจโทดรทักษิณพรรคไทยรักไทยครับเห็นไหมครับ 377 เสียงครับ สภามีทั้งหมดครับ นะ ก็คือสสมี 500 คนทั้งประเทศครับ ทั้งประเทศมี 500 คน ท่านทักษิณมีไปเท่าไหร่ครับ 377 เสียง นะ 370 เสียง นะเห็นหรือยังครับ พวกมันก็กลัวสิครับมันต้องเอาลงมันต้องฉีกรัฐธรรมนูญปี 40 เพราะว่ารัฐธรรมนูญปี 40 เนี่ยมันเป็นฉบับของประชาชนนะครับ ประชาชนน่ะมีสิทธิ์นะครับ ได้สิทธิ์ได้นะครับ โดยเฉพาะนะครับพรรคการเมืองเข้มแข็ง นักการเมืองเข้มแข็ง ประชาชนก็นะได้เข้าถึงสิทธิ์ต่าง ๆ อย่างนี้ยังครับ นะแต่มันก็ฉีกรัฐธรรมนูญครับ แต่รัฐธรรมนูญเรามันฉีกครับ แต่รัฐธรรมนูญหมาซีแม่พวกมึงแก้ไม่ได้ครับ แต่มึงมาฉีกรัฐธรรมนูญพวกกูครับ เป็นเพราะพรรคประชาธิปัตย์ครับ นะเห็นหรือยังครับเวรกรรมครับ เวรกรรมที่มันทำลายประเทศชาติมาตลอดครับทำลายโอกาสของประชาชนครับจำนำข้าวดีๆ อย่างนี้ มันก็ไปทำลายมันก็เอาไอ้เทพเทือกครับ ไปจัดการไปขับไล่นะครับ ต่อไปนี่เขามันจะทำลายอะไรครับ พี่น้องต้องเข้าใจนะ จำนำข้าวมันยังทำลายเลยครับ ของทักษิณของอุ๊งอิ๊งเนี่ยนั่นคือเป็นประโยชน์ครับกับพี่น้องครับชาวไร่ชาวนาครับได้ข้าวเกวียนละ 15,000 ครับคุณไม่เอาครับนั่นมันทำลายเลยครับต่อไปถ้ามันเข้ามาอีกนี่นะครับผมว่าการเลือกตั้งปี 70 ถ้ามันเข้ามาอีก30 บาทรักษาโรคมันก็ต้องทำลายครับมันก็กล่าวหาว่านะครับเป็นการโกงกันนะครับเหมือนกับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ที่โดนนะครับเห็นหรือยังพี่น้องครับ นะผมอยากจะถามพี่น้องนะ คุณจะเลือกคนมาปราบยาบ้าหรือว่าคุณจะเลือกมาคนมาขายยาบ้าครับ คุณจะเลือกมาคนมาปราบสแกมเมอร์หรือว่าคุณจะเลือกตัวแทนของคุณเนี่ยครับ มานะครับมาเอี่ยวสแกมเมอร์ครับ มาสร้างสแกมเมอร์หลอกลวงคนทั้งโลกครับแล้วเอาเงินไปกลับไปให้คุณครับเลือกตั้งครั้งหนึ่งก็ไปให้คุณครั้งหนึ่งครับ แต่นะครับ30 บาทรักษาทุกโรคครับกองทุนหมู่บ้าน นะครับนะของพันตำรวจโทดร.ทักษิณเนี่ยครับมันกินไม่หมดนะผมบอกแล้วว่ามันกินไม่หมดพี่น้องต้องแยกแยะตรงนี้ครับ มีทักษิณครับ มีเพื่อไทยไม่มียาบ้าไม่มีกระท่อมกัญชาครับ นะไม่มีนะครับ ไม่มีสแกมเมอร์ครับไม่มีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ นะจะเอาหวย ใต้ดินขึ้นบนดินนะครับเหมือนแบบประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยให้ลูกหลานเราขายครับนะออกนะครับออกหวยครับ นะเห็นหรือยังเขาลูกหลานของพี่น้องข้างบ้านเราเนี่ยครับเขามีรายได้เขาไม่ต้องไปขอเงินพ่อแม่ไปโรงเรียนครับเขามีหวยบนดินนั่นเป็นการกระจายรายได้ครับ เป็นการกระจายรายได้ครับที่มีหวยบนดินครับแต่พวกมันแดกกันพุงกลางครับ นะมันแดกมันหวงไงเหมือนพนักหัวข่าวครับ นะอย่างเห็นไหมครับอย่างท่านทักษิณจะทำ Entertainment Complex กันนะ มันก็เอาพวกม็อบออกมาครับมาขับไล่เห็นเนี่ยอย่างอุ๊งอิ๊งอย่างนี้ปราบพวกมันเอาอยู่ได้ไหมล่ะครับ นะพี่น้องต้องเข้าใจนะต้องเลือกมาเยอะๆอย่าให้ใครมาขัดแข้งขัดขาครับสมัยหน้าต้องเลือกพรรคเพื่อไทยอย่างเดียวครับ จะเปลี่ยนแปลงอะไรได้ครับถ้าเลือกมันมาครับมันก็มาขายกระท่อมกัญชาสิครับ ตั้งสแกมเมอร์ตั้งนะครับนะไปเปิดบ่อนนะครับประเทศเพื่อนบ้านนะครับของมันทั้งนั้นครับนะแต่ทักษิณมาปราบถึงอยู่ไม่ได้นะครับนี่คือสิ่งที่นะครับผมอยากจะฝากไว้กับพี่น้องนะครับ นะว่าภูนศิลป์ภาคกลางเนี่ยต้องชัดเจนนะครับ ต้องชัดเจนครับนะคุณทำเพื่อการเมืองหรือเปล่าครับเพื่อที่จะดิสเครดิตพรรคเพื่อไทยหรือไม่ครับที่คุณบอกว่ามีคนไปสั่งหยุดยิงนะครับ นะมีคนไปสั่งหยุดยิงใครครับคุณต้องพูดนะครับถ้าอย่างนี้มันคลุมเครือครับ นะนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมนะครับนะว่าภูนศิลป์ภาคกลางเนี่ยนะครับดิสเครดิตพรรคเพื่อไทยหรือไม่ครับเพราะว่า บอกว่านะครับ คนนั้นก็ไม่ใช่ คนนี้ก็ไม่ใช่คือใครล่ะครับ ใครล่ะครับ หรือว่าตัวเองครับ นะตัวเองครับ สั่งอยู่ดีก็ตัวเองครับ เพราะว่าตัวเองเป็นแม่ทัพภาคที่2นะครับ นะเห็นหรือยังครับท่านผู้ชมนะบ้านเมืองเราเนี่ย เราต้องช่วยกันดูแลช่วยกันรักษา เราอย่าปล่อยให้พวกนักการเมืองเทาๆครับ เวลาเลือกตั้งมันเอาเงินไป เตะฟาดหัวประชาชนครับ ประชาชนก็ไม่รู้เรื่องครับ แต่อย่าลืมนะครับว่าเงินที่มันฟาดหัวเนี่ยเงินคือโกงมาครับ นะโกงพี่น้องคนทั้งโลกครับ เอาลูกเอาหลานเขาไปทรมานครับทำงานสแกมเมอร์นะครับ หลอกลวงคนไม่ได้ มันก็ทรมานครับ มันก็ฆ่านะครับ มันก็นะครับนะ ถ่ายรูปส่งไปให้พ่อแม่ครับ มันกินหลายเด้งครับ นะถ้ามีชีวิตอยู่ก็ต้องเอาไปถ่ายลูกคืน ถ่ายลูกคืนก็ต้องขายไร่ขายนาครับ นะไปถ่ายลูกคืนครับ นะ ท่านอยากให้พี่น้องปลอดภัยให้พี่น้องตามแนวชายแดนปลอดภัยนะครับนะพี่น้องตัดสินใจแล้วกันนะครับ นี่แค่1 เดือนครับ นะผมอยากถามว่าใครจะรับผิดชอบครับ ใครจะรับผิดชอบกับไปทำสัญญาสันติภาพนะครับ แล้วมีการตึงเครียดและมีการที่จะนะครับนะจะถล่มกันอีกแล้วนะครับ ใครจะรับผิดชอบ นี่คือสิ่งที่พี่น้องตามแนวชายแดนเขาถามนะครับทำไมไม่สร้างรั้วล่ะครับ ทำไมไม่สร้างรั้วทำไมต้องไปถอนทหาร ถอนกำลัง นี่ขนาดถอนยังไม่หมดนะครับ มันยังมาฝังระเบิดอีกแล้วครับมึงถอนตรงไหนก็เต็มหมดครับ พี่น้องแถวนั้น นะเตรียมเป็น เรือขายขาดขาขาดเป็นกำพร้ากำพร้อยครับ นะอยู่แถวนั้นต้องเข้าใจนะครับ พี่น้องนะครับ นะอ้าวสำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ช่อง dang samwaตีแสกหน้าลาไปก่อนครับ พบกันใหม่ครับ โอกาสหน้าสวัสดีขอบคุณแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ